อืม ถอดยังไงวะเนี่ยโอ้ ถอดไม่ออก แล้วไล่ลมตรงไหนเนี่ยนี่ว่าไล่ลม อืม คราดซันมาเรียมาร่า เออท่อหายใจเนี่ยสูงอยู่ใช้ได้อย่างเงี้ยเดี๋ยว จริงในต่อมาถึงนี่เลย ประหยัดทำไมวะโอ้ นี่ถอดง่ายนะปั๊มเบรกรั่วนะครับ มัน ถ้าไม่ซ่อมเดี๋ยวเสียหม้อลม สัน มาเรียมาร่าครับวันนี้วันอะไรวันศุกร์วันนี้ โอ้ บรรยากาศเจ้าเลย ป่ายางครับกล้วยโอ้ฝั่งนู้น